เรื่องพรานป่ากับสัตว์วิเศษ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ชื่อเสียงของนายพรานแก้ว ลือกันว่าเขาเก่งกาจในการล่าสัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกวาง เสือ หรือนกอินทรี นายพรานแก้วมักจะกลับมาพร้อมกับของล้ำค่า จากการล่าของเขาเสมอ แต่ช่วงหลังมานี้ เขาเริ่มเบื่อหน่ายกับการล่าสัตว์ธรรมดา และต้องการสิ่งที่ท้าทายกว่า เขาได้ยินเรื่องราวของสัตว์วิเศษ สัตว์ป่าที่ไม่เคยมีใครได้พบเจออย่างง่ายดาย แต่ลือกันว่ามีพลังที่ล้ำค่า และใครก็ตามที่จับมันได้ จะได้รับความมั่งคั่งและอำนาจไปตลอดชีวิต วันหนึ่ง นายพรานแก้วตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาสัตว์วิเศษตัวนั้น เขาเตรียมธนูและดาบของเขา พร้อมอาหารและน้ำเพียงเล็กน้อย เขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยหมอกและเสียงนกที่แปลกประหลาด ป่าที่เขาไม่เคยเข้าไปมาก่อน เขาเดินทางผ่านป่าที่หนาทึบด้วยความมุ่งมั่น แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากข้างหน้า เสียงคล้ายกับเสียงของสัตว์ตัวใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไหว ท่ามกลางใบไม้และต้นไม้ที่สั่นไหว แต่เสียงนั้นไม่เหมือนกับสัตว์ตัวใดๆที่เขาเคยได้ยินมาก่อน เขาหยุดนิ่ง หูเขาเงี่ยฟังอย่างตั้งใจ เสียงที่เขาได้ยินนั้นแผ่วเบา แต่ทิศทางที่มานั้นชัดเจน พรานแก้วเดินตามเสียงไป เขารู้สึกได้ถึงลมที่เย็นเฉียบพัดผ่านใบหน้า กลิ่นอายของป่ามันแตกต่างไปจากป่าปกติ ราวกับมีบางสิ่งแอบซ่อนอยู่ในความเงียบ นั่นคงเป็นมัน สัตว์วิเศษ เขาคิดในใจ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการก้าวเดิน หลังจากเดินทางตามเสียงมาเป็นเวลานาน เขาก็พบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ มันเป็นสัตว์ที่มีเกล็ดสีทอง และดวงตาเป็นประกายเหมือนกับดวงดาว มันยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่รายล้อมด้วยดอกไม้ป่าที่เปล่งแสงในยามค่ำคืน สัตว์ตัวนี้ไม่เหมือนสัตว์ใดๆที่เขาเคยเจอ เขาตะลึง เขาชักธนูออกมาเตรียมพร้อมจะยิง แต่ในขณะที่เขากำลังดึงสายธนูอยู่นั้น สัตว์วิเศษหันมาจ้องตาเขา มันไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัว กลับกันมันมองเขาด้วยสายตาที่สงบนิ่ง และเปี่ยมไปด้วยปัญญา ทำไมเจ้าถึงต้องการล่าข้า เสียงที่นุ่มลึกดังขึ้นมาในหัวของพรานแก้ว เขาตกใจเพราะไม่คิดว่าสัตว์จะพูดได้ พรานแก้วรู้สึกงงและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน แต่เขายังคงตั้งใจล่าสัตว์วิเศษตัวนี้ เพราะชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติที่รออยู่ข้างหน้า ข้ามาตามล่าเพื่อข้าจะมีชีวิตที่ร่ำรวยและมีอำนาจ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความกระหาย ถ้าเจ้าฆ่าข้า เจ้าจะได้รับความร่ำรวยแน่นอน แต่สิ่งที่เจ้าจะสูญเสีย คือบางสิ่งที่ล้ำค่ากว่าทรัพย์สมบัติ พรานแก้วนิ่งเงียบ เขาลังเล ธนูที่เขาถืออยู่ในมือนั้นรู้สึกหนักขึ้นทุกที สัตว์วิเศษตัวนี้ไม่เหมือนกับสัตว์ที่เขาเคยล่ามาก่อน มันมีความหมายมากกว่านั้น เขาไม่รู้ว่าควรจะเชื่อคำพูดของมันหรือไม่ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่เชื่อคำพูดของสัตว์วิเศษ เขาปล่อยธนูออกไป สัตว์วิเศษล้มลงทันที แต่ก่อนที่มันจะหมดลมหายใจ มันพูดเป็นคำพูดสุดท้าย จงจำคำข้าไว้ เจ้าจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต พรานแก้วหัวเราะเยาะคำพูดของสัตว์วิเศษ ข้าได้สมบัติแล้ว ข้าไม่ต้องการสิ่งอื่นใดอีก เขากลับไปยังหมู่บ้านด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมกับซากของสัตว์วิเศษที่ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมและยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษ แต่สิ่งที่พรานแก้วไม่รู้ หลังจากการล่าสัตว์วิเศษในวันนั้น ทุกครั้งที่เขานอนหลับ เขาจะฝันเห็นภาพของสัตว์ตัวนั้นทุกคืน ความรู้สึกผิดและความหลอนค่อยๆกัดกินจิตใจเขาไปทีละน้อย ทีละน้อย ในที่สุดเขาก็สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป ความสงบสุขของจิตใจ เรื่องกระท่อมลึกลับในป่าลึก กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ติดกับป่าทึบ ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีกระท่อมลึกลับหลังหนึ่ง ซ่อนอยู่กลางป่าลึก บางคนพูดว่ามันเป็นกระท่อมของแม่มด บางคนก็ว่าเป็นกระท่อมของคนเฝ้าสมบัติ ชาวบ้านที่เคยหลงเข้าไป ต่างพากันบอกว่า พอก้าวเข้าใกล้กระท่อม จะได้กลิ่นหอมแปลกๆ เหมือนดอกไม้ป่าผสมกับกลิ่นสมุนไพรปริศนา มีหนุ่มน้อยขี้สงสัย ชื่อหนุ่มพูน ได้ยินเรื่องนี้จากคุณยายข้างบ้านที่เล่าให้ฟังแบบน่าขนลุก เขาเลยคิดจะเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง กระท่อมผีสิงเหรอครับยาย มันต้องกลัวมากแน่ๆ หรือไม่ก็อาจจะมีสมบัติเยอะแน่ๆ เขาพูดพร้อมตาเป็นประกาย เอ็งจะไปหาความลำบากใส่ตัวหรือไงพูน ไปซะ ยายเตือนแต่พูนไม่ฟัง และตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าทันที เขาเดินลัดเลาะลึกเข้าไปในป่า จนในที่สุดเขาก็ได้กลิ่นหอมแปลกๆลอยมาตามลม มันเป็นกลิ่นที่หอมเย้ายวนใจอย่างบอกไม่ถูก และไม่นาน เขาก็เห็นกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางป่า กระท่อมทำจากไม้เก่าที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสเขียว ใบไม้ร่วงกราวอยู่รอบๆ ราวกับไม่มีใครเข้ามาใกล้ที่นี่นานแล้ว ก็แค่กระท่อมไม้เก่าๆ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เขาพูดกับตัวเอง แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่า หน้าประตูกระท่อมมีป้ายแขวนอยู่เขียนว่า ผู้มาเยือน โปรดหยิบสิ่งที่ท่านต้องการจากกระท่อมนี้ แต่จงอย่าหันกลับมามอง จนกว่าจะออกจากป่าไปได้ พูนมองป้ายแล้วหัวเราะ ใครจะไปกลัวกฎง่ายๆแค่นี้ เมื่อเปิดประตูกระท่อม เขาเห็นสิ่งของวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมด ทั้งอัญมณีแวววาว กองเหรียญทอง ของโบราณ และยังมีขวดน้ำยาแปลกๆอีกหลายขวด ราวกับเป็นคลังสมบัติที่ล้ำค่า เขาหยิบถุงเหรียญทองใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วยังคว้าอัญมณีอีกหนึ่งกำมือใส่กระเป๋ากางเกง แต่ก่อนที่เขาจะก้าวออกไป สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นขวดน้ำยาขวดหนึ่ง ที่มีป้ายติดว่า น้ำยาความปรารถนา เขาคิดในใจว่า นี่มันเหมือนนิทานเป๊ะ ถ้าข้าดื่มแล้ว ข้าขอให้ข้าเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน ข้าต้องได้แน่ๆ ว่าแล้วเขาก็เปิดขวดน้ำยา และดื่มเข้าไปทันที ทันใดนั้น เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในร่างกาย ราวกับมีพลังงานแผ่ซ่านไปทั่ว เขายิ้มด้วยความตื่นเต้น ก่อนจะรีบเดินออกจากกระท่อม เขาเดินออกมาจากกระท่อมด้วยหัวใจพองโต แต่ยิ่งเดินออกมานานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองยังคงอยู่ในป่าทึบ ไม่มีทางออกเสียที เส้นทางที่เขาเดินมากลับกลายเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ทุกอย่างดูเหมือนจะวนเวียนซ้ำเดิมๆ แปลกแฮะ ทำไมมันเหมือนข้ายังวนอยู่ที่เดิม เขาพูดอย่างสงสัย แต่พยายามปลอบใจตัวเอง สงสัยข้าจะหลงทาง เดี๋ยวก็คงออกได้เอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคน หรือบางสิ่งกำลังตามหลังเขา เสียงกิ่งไม้หัก เสียงลมพัด แถมยังมีเสียงกระซิบที่เหมือนจะล้อเขา อย่าหันกลับมา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ทำให้พูนเริ่มขนลุกและเร่งฝีเท้า อะไรของมันกัน ข้าไม่กลัวหรอก เขาพูดบอกตัวเอง แต่ใจเขากลับเต้นแรงขึ้นทุกที เขาจึงตัดสินใจหันกลับไปดูเพราะทนไม่ไหว เมื่อเขาหันหลังกลับไป เขาต้องตกใจ เมื่อเห็นภาพสะท้อนของตัวเองยืนอยู่ตรงนั้น มันเป็นเงาของเขาที่ดูแปลกประหลาด ใบหน้าแฝงไปด้วยความเศร้าสร้อย และตาที่ดูว่างเปล่า เจ้าทำไมถึงทำแบบนี้ เงานั้นพูดเสียงแผ่ว แฝงไปด้วยความโกรธและเย้ยหยัน เจ้าละเมิดคำเตือน หันกลับมา เจ้าจะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่านี้ ทันใดนั้น เขารู้สึกตัวเบา ราวกับว่าร่างกายของเขา ค่อยๆละลายหายไป ก่อนที่เขาจะกลายเป็นเพียงเงาจางๆ ที่ยืนอยู่ท่ามกลางหมอกหนา กลายเป็นภาพสะท้อนที่ติดอยู่ในป่าแห่งนี้ตลอด เช่นเดียวกับนักผจญภัยคนอื่นๆ ที่เคยเข้ามาหวังจะได้สมบัติ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านต่างได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากป่าในค่ำคืนเดือนมืด ว่าอย่าหันกลับมา